กล้องเหรอผมว่าไงกล้องเนี่ยตรงนั้นน่ะ
XO ก่อนแต่ก็ยังไม่ประกาศ ลงนะ XO ลงกันแล้ว
Shooter, are you ready? Stand by.
ใครเป็นผู้จัดการนะครับ
พี่บังเดี๋ยวพี่บังเอาเข้าไปนะ
ผู้เล่นใจหายหมดเลย
เดี๋ยวขอ test นะครับขอ test โอเค
คือลงไปได้โอ
Shooter, are you ready? Stand by.
ไปแล้ว
ผ่า
If you need unload and show clear. Slide forward to the trigger. Holster. เวลา2 1 3
อันนี้เละกว่าตะกี้อีก
ไม่พกดวงมา เอาทุกเม็ดเลยนะพี่
Left ear, left heart, eye and ear. Shooter เข้าใจวิธีการยิงนะครับ Shooter make ready. Ready. Stand by.
ว้ารอจัง
Slide forward to trigger. Holster เวลา2046
2046ดูไอ้อย่างงี้ยิงก็ไป20วิ
ผมโดนบวกเกือบ20โอ้สุดยอดพี่เจี๊ยบเราผอยดาว2-3เองอะ
1 point
แล้วดูมาซ้ำไอ้เป้าที่มัน3อยู่แล้วอ่ะ
2 point down
โอ้โหสุดยอดบวกแค่2ยิง20
ครับปูมันดีแล้วครับ
ดีครับแต่ละคน20 30 40นั่นครับผม
ยิงค่าทุเรศทุเรศนี่นะ